วันนี้ไม่จับกบนะ คราวก่อนจับไป กี่ตัว ไม้จิมมาดูพัฒนาการกี่รอบแล้วเนี่ยวันมาครั้งเนี้ยปอม
อันนี้รอบที่ รอบที่ไหนรอบที่สี่
Handsome
ไป
five เลยนะ
ไปตามเดียว เอกูไป
Five times one equal five อ่ะ
เดี๋ยวเขาจะได้ทำ circle time
เสื้อช้างเสื้อช้าง Five times two equal
Great job, guys. Everyone, I am so glad to welcome you to class today. My name is Miss Cece, and over there is my friend Miss Karina. Can you say hi, Miss Karina?
Say hi.
All right, we're going to go around the circle and introduce your little ones. So, grown-ups, make sure you say your names here, or if they can say their own names, the boys and girls can do so. We're going to start over here. Hi. Hi. Theo. Hi, Theo. Theo.
What's your name?
Better.
Brandon.
Hi, Brandon. What's your name? So we're going to end the warm-up by rocking side to side, side, side. One more time. Side,
Wow, good job.
Twirl it, twirl the stick.
แอนแล้วเหรอแบรนดอน คำเล็กๆ ยายบอกคำเล็กๆ ยายถือให้ ยายถือให้ พอละ ฟินกินให้หมดก่อน water เดี๋ยวติดคอ บอกน้ำก่อนครับ ยกขึ้นมา ยกขึ้นมา อึ๊บ เขากินเร็วมากอะเขาหิว อ้ามดีจะได้นอนหลับสบาย ชื่นใจ อ่ะ last bite เอาอีกไหมคะ
ที่ตาย
เออ <laughs> ชื่นใจ เอาอีกไหมครับ half พอ
ที่ตามมาก
เออ ชื่นใจมาก <laughs> ยายก็ขำมาพูดภาษาไทย ชื่นใจมาก
What did you say?
เธออย่าเพิ่งพูดเวลาหม่ำมันเหนียวคอกล้วย
กูกับ
ขอบคุณครับโชว์ภาษาไทยเป็นไงล่ะ ชื่นใจมาก เช็ดมือกินเสร็จแล้วเช็ด มือ
I love you bacon.
I love you Brandon
Love you, Brandon.
รักตัวเอง เช็ดมือยังไงเช็ดสิ ไหนยายสอนให้เช็ดมือ
I love you baby.
I love you เลยนะ
Who?
I love you baby.
บลิปปี้ไอตัวไอผู้ชายคนนั้นที่เสียงแหลมๆในทีวี
อ๋อ อ๋อ โอเคเช็ดมือก่อน เช็ดมือทำไง wipe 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 เอาให้สะอาด สองมือเลยลูก เช็ดดีๆ เช็ดดีๆ เช็ดมือ อ๋อ เลอะขาก็เช็ดขา เช็ดมือครับ คนเก่ง พอแล้ว เช็ดมือ อ่ะเช็ดให้ ยายช่วยเช็ดให้ เช็ดมือ โอเค โอ้ เช็ดกระติกน้ำด้วยเหรอ อ๋อ เช็ดหน้าด้วยเหรอ อ๋อ เช็ดหน้าด้วย โอ้โหชื่อเช็ดหน้า โอ้โห เก่งมากครับ โอเค ไป Target ไหมครับ ป้อมดู เช็ดหน้า
อืม
โอเคปะ
มากไม่รู้
อะไรมาก
What มาก What you say?
เด็กเหมือนไปลงพอแล้วแบรนดอนอิ่มแล้ว
อืม
เยอะแล้ว last one โอเค
That one.
เออ last one เอาอะไรอีก
จะดูอยากไอ้พวกของเล่นไม้ๆที่มันมี
Target หนังสือ
เดินดูก่อนเที่ยงค่อยไป
เออ นี่กี่โมงแล้ว ใช่ รอเที่ยงเพราะไม่งั้นจะ
เดี๋ยววันพ่อซื้อไอ้นี่ให้แบนดอนเล่มหนึ่ง จะได้มีนี่
เออพวกหนังสือดี ใช่
นี่
ไม่ให้หนังสือ
ที่เขาชอบอ่านนะ My mom is the best อะ เขามี
เออ
dad and dad put down
ใช่ดีนะ นี่ไง Why a son need a dad เอาไปเลยไหมล่ะ เดี๋ยวถึงเวลาหมด เห็นไหม
แต่เขาจะชอบไหม
ไม่ชอบหมีลองให้เขาดูลองให้เขาดู
อืม
ลองให้เขาดู
อาจจะไม่ชอบ
เออ ไม่ชอบหน้าหมีดี thank you Brandon Aqua หมดแล้วใช่ไหมครับ
น่าจะไม่ ชอบ
เอาจิ้มอีก no more maybe strawberry okay
มันมีอีกอ่ะมันมี
David.
strawberry
อีกช่องหนึ่งที่มันเป็นเหมือน
มันจะเยอะไปไหมอ่ะ
นั่นน่ะสิ
เยอะไป strawberry เออ ซื้อของเล่นประเทืองปัญญา เหลืออยู่อันเดียว เลือกเอา
อืมเขาชอบ
อ๋อ ให้เขาหัดเปิดก่อนปิดก่อน
ใช่เขาชอบเขาเล่น
เหรอ ก็เอาสิ
อ่ะเอ้ยนี่ไง
ป้อนข้าวดีเอ้ยปอม
นี่
มองข้ามได้ไง เอาอันนี้เลยแบบจิวัน
เออ
จิวัน นี่อันนี้สวย เด็กนั่งอ่าน หนังสือ
Brandon, what do you think? อ่ะอย่าเพิ่งให้ดูด้วย
เออ
Oh, oh, oh.
<laughs> แบรนดอนลูก
ข้างในเป็น
อุ้ยดีอ่ะ
ข้างในเป็นเครื่องดูหมอ
แบรนดอนดูนี่เร็ว
อืมเพราะมันเป็นคลินิกเออ
เอานี้ เอาอันนี้
ดีดีดี
อันนี้ แบรนดอน
ดีเลย
ลูก ของเล่นประเทืองปัญญา ว้าว เอาละไม่สนใจอ่านหนังสืออยู่อ่ะไม่เป็นไรไปเข็นไปกัน
ไม่มี
เออ อันนี้เล็กเกิน12 มันอ๋อ มันแยกไปตามอายุไง
อืม
อันนั้นถ้าเด็กโตก็ไปทางนู้น ไป
ค่ะ
เฉย
มาดูเฉยๆ Bless you เดี๋ยวเอามาข้ามมาพร้อม โอเคกลับบ้าน เห็นได้ไหม รถเราอยู่นู่นเนี่ย ตอนนี้เคเจปิดเทอม2 อาทิตย์
2 อาทิตย์
หยุดสอน2 อาทิตย์ แล้วก็เดี๋ยววันที่10สอน
6
อ๋อ16เหรอ อุ้ยดีอ่ะ หยุดได้หลายหลายอาทิตย์หน่อยนู่น วันที่16สอน
สอนแต่สอนตอนกลางคืนช่วง summer
เออ
night class
แอบข้างๆหน่อยใครสนใจอยากเรียนสมัครได้
<laughs> ใช่ ฟรีด้วย
ฟรีด้วย
ฟรี
ที่นี่จะมีสวัสดิการเรียนฟรี ภาษาอังกฤษ แต่ว่าไม่ได้สอนฟรีรถแบบนี้
สอนเรียนฟรีแต่ไม่ได้สอนฟรี
ซ้ายซ้าย เอาละเพลงโปรด Five little monkey jumping on the bed สะกดจิตเลยนะถ้าเปิดอ่ะ นี่ส่งแตงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เมื่อกี้ไปช็อปที่Target แล้วเขาก็ง่วงนอนมาก เสร็จแล้วกลับถึงบ้านก็สลบเลย ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงกว่าๆธัญญาก็กลับบ้านตัวเอง พอดีช่วงนี้ค่ะ เป็นช่วงที่ KJ เขาได้เบรก นะคะ เป็น summer break แต่เขาก็จะสอน summer เริ่มวันที่ 16 ช่วงนี้ก็เลยจะเป็นช่วงที่ไม่ต้องทำงาน กลางวันก็เลยจะพาลูกไปทำกิจกรรม นะการเลี้ยงลูกแบบ KJ เนี่ยขอพูดถึงคลิปที่แล้วที่แม่ธัญญาทิ้งหัวข้อไว้เนี่ย การเลี้ยงลูกแบบบ้านเราก็แล้วกัน ก็ส่วนใหญ่ก็คือจะให้เขาทำกิจกรรมนอกบ้าน พาไปเล่น ข้างนอกนะคะ แล้วก็ ไป park ไปวิ่งเล่นธรรมชาติ แล้วก็เนี่ยพาไปวิ่งกระโดดโลดเต้นให้ไปเจอเพื่อน เจอเด็กรุ่นเดียวกันให้ไปมีปฏิสัมพันธ์กับ เด็กๆนะคะ เพื่อนฝูงแล้วก็ คิดว่าแม่ธัญญาคิดว่ามันง่ายอีกหน่อยถ้าเกิดเขาจะไปโรงเรียนใช่ไหมเขาก็จะเริ่มมีความรู้สึกคุ้นเคย ก็ค่อยๆฝึกกันไปอพอลโลเนี่ยเหมือนเคเจอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นเด็กชอบอ่านหนังสือ เขาเนี่ยจะนั่งอยู่ที่บ้านเนี่ยแล้วสามารถที่จะนั่งแล้วก็เปิดหนังสือดูยังอ่านไม่รู้เรื่องค่ะ อ่านไม่รู้เรื่องแต่เขาก็จะจำภาพได้ แล้วก็จะจำคำที่แม่เขาอ่านให้ฟังได้ เป็นเหมือนสมมุติว่าถ้าเราอ่านไปปุ๊บแล้วเราหยุดเขาจะรู้ว่าเหมือนเติมช่องว่างอะว่าคำคำนั้นมันจะต้องเป็นคำอะไรแบบท้ายประโยคหรืออะไรแบบนี้นะคะ อย่างเช่นคำคล้องจองเงี้ยเขาจะจำได้มาก ก็มีทั้งหนังสือภาษาไทย นิทานภาษาไทยนะคะ แล้วก็ภาษาอังกฤษ ถ้าภาษาไทยเขาก็จะให้แม่ให้ยายอ่าน ภาษาอังกฤษก็จะให้แม่เขาอ่าน ถ้าเป็นภาษาสเปนเขาก็จะให้พ่อเขาอ่าน เพราะพ่ออพอลโลเนี่ยแบรนดอนนะคะเขาจะพูดภาษาสเปนกับอพอลโล นะคะ ติ้งติงติง KJ text มา โอเค ก็คุยไปเมาไป ตอนนี้ก็เป็นเลยกลายเป็นวันว่างๆของยายนะ ยายก็มี Plan เดี๋ยวธัญญาก็ จะไปออกกำลังกายที่ยิมนะมีเวลาก็ไปออกกำลังกายฟิตร่างกายให้มันแข็งแรงอยู่เสมอนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ยิมเนาะ ไปออกกำลังกาย มาร่อนร้านเฟอร์นิเจอร์อีกแล้ว เก้าอี้หนังปรับได้680นี่ตัวนี้ยังไม่รู้เท่าไหร่ เมาส์อุ้ยร้อน นี่กะมาเดินเล่นๆนะเนี่ย เดี๋ยว กะว่า เปิดหน้าต่าง คิดว่ามาเดินร้านเนี้ยเล่นๆเลยคือมาดูว่ามีอะไรเพราะแบบคราวที่แล้วมาซื้อรองเท้ามันจะมีของที่แบบว่า ดีลดีๆพอเมื่อกี้มาเจอโซฟาตัวนั้นนะคะสีครีมแล้วมันเป็นแบบเป็นหนังแท้ปรับนอนได้ราคา 1,200 ยังไม่รวม tax รวม tax แล้วก็ 1,300 กว่า ก็เลยโทรไปถามเจมส์เจมส์บอกเอ้ยเอาก็เลยซื้อไปเรียบร้อย นะคะเอาไปไว้ที่บ้านเพราะตัวที่มันเป็นผ้าปัจจุบันเนี่ยมันนั่งสบายก็จริงอะแต่ว่าเจ้าจากัว เวลาจากัวอยู่แล้วขนติดเยอะมากก็เลยซื้อตัวนี้ไปแล้วเรียบร้อย เจมส์จัดไปเดี๋ยวเรากลับยังไม่ไปไม่ถึงยิมเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวไปออกกำลังกายที่ยิมต่อ ไม่น่าเชื่อ ราคาถูกไปราคาเต็ม 2,700 นะคุณผู้ชมจ๋าอันนี้เหลือแค่ 1,200 ขี่จักรยานไปแล้วก็ดูคลิปไปด้วยคลิปของซันนี่แบ็คเปเกอร์ ไปแคนคูน น้ำสวยมาก นี่ให้ดูสภาพบ้าน คือโซฟาปกติของเล่นจากัว มันก็จะเละอย่างนี้ทุกวันเลย แล้วก็จะมีฝุ่นเจ้าจากัวเนี่ยเยอะมากมีขนนะคะ แล้วก็เนี่ยหมอนจะเละเพราะว่าเจมส์เขานั่งเสร็จเขาก็ลุกเขาไม่เคยจัด นะคะ แล้วก็เนี่ยธัญญาก็เลยคิดว่าอยากจะได้โซฟาหนังใช่ไหม ก็เป็นที่มาของตัวนี้นี่ ไปซื้อมาที่วันนั้น เราไปที่ร้านเมื่อวานไปที่ร้านเขาก็เอามาส่งให้ตอนเย็น ส่งนี่ต้องเสียค่าส่งด้วยนะ80 เหรียญ เป็นพนักงานในร้านขนมาให้นะคะ เดี๋ยวก็ต้องมาจัดการว่าจะวางกันอีท่าไหน ตอนแรกคิดว่าตัวนี้ จะเอาไปไว้ข้างนอก จะยกให้เขาไปก็เสียดาย เพราะตัวนี้เป็นตัวที่แบบ นั่งสบายอ่ะมันนอนได้เอาเบาะสองอันนี้ออกคือกว้างเป็นเตียงนอนได้เลย คือนอนแนบนอนเล่นได้เลย ก็เลยคิดว่าจะพยายามเก็บเอาไว้ให้ได้หมดนี่ ตัวนี้คือตัวที่ควรจะไป แต่ตัวนี้ก็ เป็นตัวที่เจ้าจากัวเนี่ยดูเจ้าจากัวนั่ง เจ้าจากัวนั่งทุกวันนะคะ เบาะมันก็จะแบบว่า ถลอกทะแลนด้วยเล็บเท้าของจากัว ก็คืออาจจะต้องเก็บไว้เพื่อให้จากัวนั่ง แล้วเราจะจัดกันอีท่าไหนเนี่ย เราจะจัดการกันท่าไหนดี รกมากเลยบ้านคุณผู้ชม ดูดิ กัวชอบนั่งตรงนี้ แล้วจะจัดกันอีท่าไหนล่ะเนี่ย เฮ้อ จะจัดกันอีท่าไหนดี โอเคมาลองดูนะ คุณผู้ชมคิดว่าธัญญาเนี่ยสามารถที่จะแบบ move โซฟาคนเดียวได้ไหม ก็ส่วนใหญ่ก็ถ้าขยับอะไรเงี้ย ถ้ามันไม่เหลือบากกว่าแรงก็ทำได้ แต่ต้องมีตัวช่วยมีวิธี เดี๋ยวดูว่าวิธีที่ธัญญาจะ move โซฟาเนี่ย โดยที่แบบ คนเดียวเนี่ยทำแบบไหน เดี๋ยวขอทดลองเลื่อนตรงนี้ขยับตรงนู้นก่อนเนอะจะกวนเนอะ โอเคไหม High five High five เราอาจจะต้องตัดเล็บนะ บอกเลยนะเนี่ย เล็บยาวเนี่ยกิ๊บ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  กิ๊บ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  เพราะเดี๋ยวโซฟาจะเป็นรอยของใหม่เนี่ยสองมือเนี่ย กิ๊บ กิ๊บกิ๊บ เกลียดที่สุดใช่ไหมโอ้ยเอียงหูฟัง เกลียดที่สุดใช่ไหม เกลียดการตัดเล็บเหรอ จะตัดเล็บอะ ตัดเล็บต้องไปให้ที่คลินิกตัดให้ไปให้ที่ร้านตัดไม่ยอมให้ตัด ทำไมอะ นี่คือประเด็นว่าจะเลื่อนยังไง เพราะว่า ข้างใต้ไม่ได้รองแผ่นอะไรเดี๋ยวเอาผ้า ใช้ผ้าช่วย ลองทาสี ลองทุกอย่างที่ลองได้ เราก็ใช้วิธีขยับนี้กันดีกว่า จะได้ยกง่าย จะได้ผลักง่ายเวลายกนะคุณผู้ชม ก้มงี้เจ็บ ก้มงี้เจ็บหลังแน่ทำเหมือนสควอต อ้าขาเอาก้นลง ฟึบอ้าว หนักไหมหนัก พุช พุชข้างเดียวได้ไหมอ่ะ เราต้องใช้วิธีพุชข้างเดียวไปก่อนเนาะ มันเกะกะคุณผู้ชม วางยากมากเลยขอบอก มันลื่นอึ๊บมันจะมาลุก พุชพุช ใช้ตัวพุช ต้องขยับเยอะเลยอ่ะขยับหลายส่วนเลย ดูดิ ดูดิแต่ตัวเนี้ยเข้ากับที่บ้านมากเอาจริง ตัวนี้คือตัวที่แบบใช้งานนั่งสบายเพราะมันเอนนอนได้ ความสวยเป็นรองแต่ความสบายอันดับหนึ่ง ตัวนี้ก็เอาไว้สำหรับ จากัวนั่งอพอลโลนั่ง ใครมาใครไปก็ยังนั่งได้อยู่หรือเอาเบาะออกอย่างนี้ใช่ไหมคะ เพื่อนฝูงญาติเยิดมาเยี่ยมก็ทำเป็นที่นอนได้ ก็เลยเสียดาย จะไปท่าไหนดีเนี่ย โซฟา ตรงนั้นมันมีสเปซเยอะ เนี่ยอย่างช่วงเนี้ย ไอ้โต๊ะข้างหลังนั้นต้องไป เพราะว่าเกะกะ นี่โต๊ะตัวนี้ต้องไปงั้นออกไปอยู่ข้างนอกก่อนแล้วกันโต๊ะตัวนี้ แม่เอาไปไว้ข้างนอกบ้านก่อน นี้ต้องไปหมด อันนี้มาตรงนี้ก่อนชั่วคราว เดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อนนะ อึ๊บ โต๊ะไว้ข้างนอกก่อน เดี๋ยวดูไว้ตรงไหนได้ จะไว้ตรงนี้หรือ ต้องดันไปก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะต้องถอดผ้าหุ้มเนี่ยนะคะไปซัก ถ้าเข้ามาได้ขนาดนี้ก็จะดี โอเค นี่ก็อาจจะแบบนี้ ใช่ไหม ตรงนี้ก็จะได้มีสเปซมากขึ้น not bad ตรงนี้เดี๋ยวอาจจะวางต้นไม้ได้ ตรงนี้เดี๋ยวอาจจะวางแบบ หาต้นไม้มาวางถ้าจะสวย ถ้าเราจัดทรงนี้แล้วเราน่าจะมีต้นไม้ ในบ้านมาวางนะคะ เขาบอกว่า ถ้ามีอะไรพังก็7 วัน เอาไป อ๋อ อันนี้เป็นคอ อ๋อ เป็นช่วงคอให้เอนลงไปหรือตั้งขึ้นมา ดีอ่ะ แล้วก็ อันนี้อ่ะ อย่าบอกนะว่าไม่ติด อ๋อ อันนี้เอาขาขึ้น ขาขึ้นแล้วก็เหยียดนอน โอ้โห เหยียดนอนแล้วก็เอาคอตั้ง อ๋อ นี่ขึ้นเฉพาะคอได้ โอ้ยดีอ่ะ นี่ก็ใส่แก้วใส่อะไรได้ ตรงนี้ก็มีที่วางของ โอเค ใช้ได้อยู่ทุกปุ่มทำงาน นี่ข้างนี้บ้าง เอาขาขึ้นก่อน โอ้สบายอ่ะ โอเค โอเค ทุกอย่าง perfect เอาลงเหมือนเดิม ตอนแรกธัญญานึกว่าตัวนี้สงสัยต้องเอาเข้าไปไว้ในห้องนอน แต่ปรากฏว่าเอาวางอย่างนี้ลงตัวสุด 3 ตัว 1 2 3 แต่ตรงกลางควรจะมีอะไรสักหน่อย เดี๋ยวอาจจะเป็นโต๊ะกลมเล็ก ไม่ให้มันโล่งเกินไป เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาลุยกันเลย ลุย เรียบร้อยแล้ว
Oh, wow!
Come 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 over here.
Oh my gosh, wait, I gotta put Haagen-Dazs, $2.99.
ว้าว มา
I gotta put it in the freezer first, hold on.
Look.
Wow.
มา ละ
Oh my God, I'm impressed.
I take the brown one outside. Try, try, try. I put Häagen-Dazs first. เสร็จแล้ว แต่ว่ามันยังโล้นอยู่มันขาดความเขียวนะคุณผู้ชม ขาดความเขียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปหาซื้อต้นไม้จริง ๆ มาวาง น่าจะเป็นถ้าจุดนี้ก็ต้นหนึ่งก็ดี แล้วก็ตรงนั้นนะคะ ขาดความเขียว
Look how beautiful. <gasps> Tanya, you did a great job.
Happy birthday <laughs> by myself.
This is amazing. This is beautiful.
Now your birthday, you can invite people because we can sit and talk.
Okay.
Move.
Let's see, first one. <gasps> Oh.
Maybe I have to move all the way up, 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 up.
Oh.
Jaguar. <laughs>
Oh my God, I love it.
And remote in there. Jaguar, no.
Stop. Okay, what's the second one? Oh, that goes down.
The second one. And you can adjust just only your neck, just neck.
Yeah, oh, oh. <gasps> So the first two up and down, the second two, this, oh.
Yeah, and really, really quiet.
I can't wait to show Peter.
<laughs>
Peter, hi Peter. Got my drink, my beer,
Yeah, you can have remote.
my remote's in there. Oh, I love it, oh, I love it. Oh, thank you so much.
<laughs>
Thank you, thank you. Happy birthday to me.
Very birthday to me ใช่ ซื้อของขวัญให้ตัวเอง จะกลัวบอกอดนั่งไปตัดเล็บก่อน เป็นร้อยแน่ คนขี้เห่อโอเค
Talking to Elon Musk. He said Elon wants to talk to him. He's not ready to talk to Musk, who he called a man who has lost his mind.
Everyone at the White House chose sides. Not a lot of people sided with Musk.
Bye. บัจจากัวพูดสิเพีย
Insiders say dealing with someone who's unstable.
จากัวขึ้น ไปตรงนั้นไม่ได้ต้องไปตัด
We saw it coming.
เล็บก่อนนะ
We have one president, one person got elected.
โอเค
Some people in the White and he still stabbed him in the back.
โอเค good boy. ข้าวหมกไก่ฉลองโซฟาใหม่
My God, it is.
อ่ะ You wanna put sauce on top or you wanna put in the little bowl?
No, on the bowl.
In the bowl, okay. You hold this.
Yeah. Oh, yeah. Thank you. Oh.
ใจ